โดนแล้วเจมส์ ตื่นมาก็เอาเลยเราก็ รับฝั่งมึงนินทามึงไม่มินลินทาเลยมา นี่ ปลาหมึกปลาหมึกมีได้ใช่ไหม เจวันหน้ามาดิ กล้องหน่อยล่ะ เนี่ยกล้องมันเฉา กล้องมันเฉา
มึงซื้อพาด
ปลาโอ๊ย
ก่อน
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
ให้ลงแล้วก็ น้ำข้นเลยดำจะได้
โอ้ยขีดโอ้ยขีด
เดี๋ยวน้ำข้นเลย
หมึกจ้า จากแล้ว ปรากฏใจแล้วเจ้
พอจะซากเนี่ย เอาเลยเว้ย
เล้งหัวเช้าเลยของผมตัวเหมือนกันเลย
กูโดนไปสายเพื่อน
ซิ่งแล้วซิ่งแล้ว เล้งซิ่งแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว
อ้าวไม่พ้น
ไม่ฝนเห็นมาเห็นมาไม่เป็นไร เห็นมาเห็นมา
หมุนกลับมานิดนึง เพื่อมันจะพ้น
หลุดเลยไหม
ไม่ มาตรงนี้ ประมาณอาจจะไปรวมคันนู้นอีก
โอ้ผมดู ข้ามอันนี้ ข้ามไป
มันจะไปเกี่ยวคันนู้นนะ
ใช่
เกี่ยวมันคือปลาอย่าเข้าใส่อย่าเข้าปากอย่างเดียว
แป๊บเดียว เกม
ยาวครับ
นั่นนั่นเริ่มเวียนแล้วเริ่มเวียนแล้ว สับไหม
ใช่ก็คือจุดตัด
แต่บอกเล่นเองชงเอง
หมา
กระโดดสวย
โอ้ ไม่มันสีกินไม่มันมั่ว
อินเสกกินได้เลย นี่แหละโดดแทงตาเรือปีที่แล้วก่อน นี่แหละ ซับ เรียบร้อย สวย เด็กเลย อัดไปเลย เขามาแล้ว ตัวไรเอ่ย
ลูกสาวกินถึงลูก ลูกสี
ดูสิ เด็กเว้น
โอ้กินปลาทูกันเนี่ยตัวท่านเนี่ย
อินทรีนับหนึ่ง
สีเนี้ย โอ้ยกินมันใหญ่ นี่แน่นอนเลย กินปลาทูกัน ขาลูกท่านลูกนั่นมากัน
ผมไม่แตก
ในลูกนึงไปได้แล้ว
หลุดแล้วเล้งกัดเหมือนกันเมื่อกี้ เอาไม่ทัน ลูกนู้นแตกลูกนี้ไม่แตก แต่ดึงกลับอ่ะ อินซีมีเกรดอินซีมีเกรด
ได้บ่
ฮะ อีตีลังกาทีหนึ่ง เอาเรียบร้อยเลย ไม่ใช่ตีลังกาเปล่า game over
ยังอีกเลย
อินซีมีเกรดอีกแล้ว
กินข้าวเอ็ด
นี่
ดูด้วยนะ
เรียบร้อยแล้วก็ โดดอาใส่มีน ไปคนเดียวเลยครับวันนี้
ตำรวจช่างเหลือแล้วก็ยังมากินเลย
อี ฮะ น้ำ
โอ้ เป็นมือเลย
โอมไหม
ลองไปให้
มันก็ไม่ยอมวิ่ง
แรงดีด้วยตัวนี้ว่ะ
เวียนเตะหาง โดนแน่ เจไม่รอดแน่ คงเดิมไหม
ใหญ่กว่าเดิมนิด ใส่กินเลือดจี๊ดก็ใช่
โอ้ยกำลัง มาไป
เอามาเลย
นี่
นี่ หลังเขียว
สีมันเขียว ใส่เดิมไม่ใช่
ใส่เดิม
ติดทางไว้แต่มันนัก สับยางตัวมันเล็ก
เทียบเดียวกับข้าวไส้มีเหรอ
สับเดิมนี่
เดี๋ยว ยังไม่หมด อินทรีท่าชนะครับ ใจเย็นลูก กินข้าวอยู่ดีๆแท้ๆ ฮะ ก็แล้วก็แล้ว อ๋อไตลำคันไว้เรียบร้อยแล้วดิ โดนเลยครับโดนเลยครับ ใส่เดิมไหม ปล่อยเยอะอันนี้ ปล่อยสุดลูกตาเลย นั่นน่ะปลาลอยอยู่แต่กูช้างเหรอ
เนี่ย
น่ะเห็นคีบอยู่ผุดโผล่โผล่อยู่
ไอ้ ปลาสลิดนู่นเนี่ย ปลาสลิดนู่นก็ไอ้ปลาหูแรก ต้องหูช้างคือสีดำ ดำว่ามันตาย เดี๋ยวไปติดใจกันเล็ก เหล็กนี่ไม่ยัดผมมัดไว้ให้เขาเลย
เห็นแล้ว <laughs> ว่าแต่
คือมันจะโกงโกงย้อนลำมือ
แต่ safety ไว้ให้แล้ว
ทิ่มลงไปทิ่มไปกันลงไปอีก
ดีไม่วางท้องเล่นง่าย โดนวางท้องลำบาก จะเข้าใบจักอยู่ด้วย
ปลาทูน่า ตัว 10 กว่าโลนี่เวียน
ใช่ไหม
สังนี่เวียน4-5 รอบออกคนเดียวกัน เวียนคนละ3 โมงขึ้นไป
ทูน่ากินเหยื่อนี่เหมือนกัน
ก็กินนี่ใส่ลอย
อะไรเหมือนกันนะจ๊ะ
ทีทั้ง20 โลคนเดียวอย่าเล่น2 ชั่วโมงได้ กลับไปบ้านค่ายเลย
<laughs> ลูกปลาวิ่งแล้ว
มาต้มน้ำหน้าเลย กินกูนัก ต้มน้ำหน้ามันเหรอนึกหาว่ามันขึ้นมาเยอะ
อืดนัก
ว้าวพอมีเนื้อไม่นั่งมั้งเว้ย
อ๋อสวัสดี ไม่เว้นไม่เว้น
สองสามหมูได้
มีสามชุก โซนนี้
ไม่ไปแค่ล่างนิดถอยล่างนิด
อี
อ่ะ เก็บไป
เป็นสีใสเสียเลยครับ
ได้ รอบนี้นะปุ๊บดึงแล้วก็ถกได้เลย
โอเคครับ
เอาละเราจะกินข้าวแล้ว
ตัวที่สามเราได้กินข้าวอิ่มเลยครับ
ให้คันดีดไปทางนี้ มันไปทางนั้นเลยคันดีดไปทางนั้นมันไปทางนั้นนะกา
มีเบ็ดไหมฟัง เต็มแล้ววะ
เดี๋ยวว่าเขา
<laughs> จริงๆก็จะ
ข้ามมาทางนี้เดี๋ยวก็ได้ ไปทางด้านฟ้า
ไอ้ตุ้นทำไมไปติดสองลูกเลย
แสดงว่ากินขันนั่นไม่ได้กินขันนั้น
เป็นกันนะ
ใช่เขาอยู่ในทุ่นเนี่ยมันกินคันนั้นแหละคุมเหยื่อ
ฮัลโหลครับไม่ได้พี่ ฮัลโหล ว่า รู้น้ำมันเย็นเลย
เหมือนว่า มานะ
นี่ท่านอาจารย์
มีขีด <coughs> ช่องขีดเลย เจ็บใช่
อันนี้เลยครับ ของเจมครับ จำเกิด จำกับหนีนะ
ก็เดี๋ยว
หลงอยู่แบบนี้
อยู่เดิน
ใช่เลย ใช่สวย ฝั่งนี้เลยไหม ฝั่งนี้ อืม
ผมก็
นะ ยังไม่อยู่
ไม่ต้องแกะ
ติดค้างไป อย่าวิดแรงนะมันกระโดดได้ปะเนี้ยเสียบคอไปทองเดียวนะอะไรเนี่ย กูบอกแล้ว
ครับเจอ ชอบยุโรปเนาะพี่
อยู่นอกแบบ
เดี๋ยวเรื่องวิ่งด้วยได้
<laughs> โอ้มีซอยมีซอย ซอยสวยเลย อืม เจ็บ อุ้ย ไปสู้
เดี๋ยวนี้ใส่เยอะ
ดีครับ
ใส่เยอะแบบตั้งใส่
กดยัง กดยัง
กด
อยู่
กดแล้ว
สีแดงเลย
มีสีแดง
วางไว้นี่เลย
มันขึ้นที่อะไร โอ้ยไม่รู้
เลยในนุเตะเลย
เห็นผมก็แยกเข้าซีกเลย
เราลักจำวิชามาเลยเดี๋ยวเราพวกกันซื้อ
ไปไม่เป็นไร
ไม่ใช่ สะบัด
พันลงยังให้ใส่ยัง นั่นเลย เราเวลาเอาพัน
วางอยู่ ยืดเลย
เลยถ่ายวิดีโอไว้ก็ไปเปิดเลย
ใช่ เคยไปย้อนหลังก็ เข้าหากันแล้วของเสียงใจ
ไม่ โอ้
อยู่กันแล้ว ช่วยไม่ขึ้นเลย
มาแล้ว
จะไปหาตังเลย
ไม่ ตรงนี้
นู่นน้องเพชรดูนู่นเลยเนาะ เฮ้ยน้องเพชรลุดเลยจริง
โอ้เปิดปุ๊บดิ
ยืดเลยเนาะ
เต็ม
เป็นมุนใจใต้ยอด
เต็ม
ยิ่งใหญ่เยียบยิ่ง มันเลย นี่เรายิ่งวัดแล้วเลย
โอ้ยไป
เจ็บ
เอา
เจ็บเพื่อน
ขอเข้าไป
มาแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
โอ้ย
โย้ย
ตอนนี้นะถ่ายภาพได้ไหม
สุดยอด
สุดยอดจริงๆเลย
โอ้เดี๋ยว
ระวังมันบาดเจ็บนะ
เอาลงไป
มาถึง
อย่าใจย้อน มุ่นดิ มันดูตามร่างมาเลย
มันเบี้ยวผมได้ตัวนี้
รุดแล้วนะวะ
โอ้โหไม่แตกเลย ไม่แตก
แล้ว
หลุดแล้ว
บักอี ในมือนะ
นี่สิ โยกบัง
อันนี้ เจมลำคาญ
ที่บูใต้ไม่ใช่ไม่เจมาเลยเที่ยวไม่เจ
เดี๋ยวอย่าปล่อยกองมันไปเลย
เดี๋ยวที่ข้างหน้าไม่รู้ อย่าไปอย่าเพื่อนโบกอย่าไป
ตัว จับกองมึงเลยว่าเสีย จับแล้วว่าไม่รู้เดียว ติดกับกอเรา
ไม่โรดี้นะ
เอารุดเสียแล้ว
ย้อนข้างต้องปั้นไปเลย ไม่งั้นมันตกไม่
โอ้กินร้อน สำเล้า
กินทำไม
โอ้ วันนี้แล้ว โอ้ กินไม่แล้ว โอ้ ดุกนี่
พ่อเลยนะเรื่องแบบนี้
มันจะเที่ยงง่ายเลยนะ
เออกูจงเองก็ได้ เออ เยอะรุดเลยใช่ไหม ลากแก่ๆเลยเตี้ย เห็นรถไปมึงวะนะ ด้วย
มัน ก็ไม่เวท มาโยไปเพื่อนนี่
ได้ดูสิอะไรมันบักเตี้ยจี
อืดเลย เลยมาเลย
ค่อย
อืดเยอะนะ ครับเอ็มทีอะไร
จับมาแบบนี้ คนเดียวเลยเหรอ
มาจากออกเรือตังเกครับลูกพี่ ได้นิดหน่อยรอบนี้ กลับบ้านได้ไหม ได้อยู่ เขาหลุดค่านมลูก
ไหวไหม
นักชิบหาย
ตอนตกไม่คิด ตอนไม่ได้เรียบน ที่มาไหนครับเนี่ย
วัยรุ่นตกปลา เมียบนก็ยังมา เมียดาก็ยังไป เมียดาก็ยังไป
จัดไปจัดไป bye bye ปูนปูน มีปลาอะไรบ้างครับ
ได้ปลา ยี่สกนี่ ข้างหลัง นี่ก็ได้หมดอันนี้
โอ้
เห็นไหม
ทีมงาน
เราได้ปลายี่สกครับปลายี่สก
คุณภาพอีกแล้วครับ